สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ขู่สุขคนนะจ๊ะเนาะ เปิดเอาเด็กน้อยเข้าบ้านกัน เอ๊ะนี่ สวัสดีเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆกำลังใจค่ะ พี่ดามาละ เข้ามาเลย เร็วๆน่ะจะออกอีกแล้ว พี่ดา พี่ดา ไม่ยอมเข้า นู่น ไม่ยอมเข้าบ้าน เดี๋ยวฝนจะตกละ โน่นอีกตัวหนึ่งโน่น อยู่โน่นโน่นโน่น มาเร็วเข้าบ้านเลย โอ้ยเนาะ หนักก็หนัก ไป นั่นไม่เข้าอีกแล้วไปโน่นอีกแล้ว แม่บอกให้เข้าบ้านฝนมันตกแล้วโอ้โห นี่เลย ไป ไปเลย นู่นตัวนู่นอีกตัวหนึ่ง เจ้าบอดนะ เจ้าส้มโอไปเข้าบ้านลูกไป ไปเร็ว ส้มโอ เดี๋ยวก็เข้าเองแหละ นอนเนี่ยอยู่กับมีเด้อพี่น้องพี่ดา ไม่ได้นอนอยู่เนี่ย นอนนี่อ้วน นอนนอน นอน ไปโน่นแล้ว พี่น้อง เขาก็ยอมไม่จับเด้อ โอ้ย จะอ้วนไม่ยอมให้จับนะพี่น้อง นุ่นพอเพิ่นก็จ้ากันยังว่าให้ กล่องน้อยๆกล่องวัสดุเนาะ เพิ่นส่งมาให้ก็เอามาให้ลูกนอน ทำที่ให้ลูกเต้านอน นี่เจ้าตาล นี่ อยู่ครบเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ อยู่วัดเนาะเพิ่นก็เอา ไม้ฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนให้แมว แต่เขาให้ คนหนึ่ง จาม แต่เขาให้คนหนึ่งสองตัวพี่น้อง ฉีดวัคซีนเนาะ แล้วก็ทำหมัน แต่ของเราทำหมันหมดแล้ว ตั้งแต่ โควิดตั้งแต่นี่มาเพิ่งเห็นนี่แหละ เพิ่งเห็นมาทำหมันฟรีนี่แหละพี่น้อง เริ่มมาแล้ว เริ่มทยอยมาแล้ว อะไรอะฮะ อะไรแล้ว เจ้าสลิด มาก็ เนาะ ก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนด้วยจ้ะที่ติดตามเนาะ ก็อย่าเป่าลืมกันเด้อจ้ะพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ เราสบายเราก็ มาไลฟ์มาถ่ายคลิปให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ดูเนาะ น่าจะ เขาก็ เกิด พิพาทกับ กัมพูชาก็ ขอให้ทหารทุกนายปลอดภัยเด้อพี่น้องก็เป็นกำลังใจเฮาเบิ่งก็เฮาก็เศร้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เวลาทหารไทยเฮาพลีชีพเฮาก็โอ้ย น้ำตาไหลพี่น้อง น้ำตาไหลน้ำตาไหลยาวๆออกมาก็จังใดก็ ขอเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ประเทศไทยเฮามีสุขเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีสุข ก็ขอให้ พระคุ้มครองแผ่นดินไทยน่ะจ้ะ พระสยามเทวาธิราชเนาะจ้ะพี่น้อง พระแม่ธรณีประเทศไทยก็ปกปักรักษาทหารทุกนายเด้อจ้ะ เบิ่งหูข่าวยามใดเฮาน้ำตาไหลยาวเฮาก็บ่อยากให้มีการสูญเสียนะพี่น้อง แต่ว่าก็ภูมิใจอะที่ ทหารไทยเฮา สละชีพเพื่อชาติเนาะจ้ะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนาะบ่ได้ไปแย่งของชาติใดมา เฮาก็อยู่ของเฮาเขามารุกรานเฮาก็ต้องป้องกันตัวนะพี่น้องเนาะ ก็โอ้ย แต่ว่าก็น้ำตาเฮาก็ไหลคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็บ่มีอยากให้สูญเสียเนาะลูกเต้า พ่อแม่เพิ่นก็นั่งคอง จั่งใดก็แล้วแต่ก็ขอให้ ประชากรไทยจงมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีสุข สู่ผู้สู่คนร่ำๆรวยๆเนาะจ้ะ เฮงๆปังๆเนาะจ้ะเนาะ ก็ ขอให้ทหารทุกนายเนาะปลอดภัย ก็อยู่ดีมีแฮงนะจ้ะ พระสยามเทวาธิราชก็จงปกปักรักษาเนาะ ก็ เฮาก็มาแหละ อะไรลูกนี่ก็นั่งแหงนหน้าเบิ่งแม่ คุย แหละ ขอพ่อๆแม่ๆ FC เนาะ อย่าถิ่มอย่าปาสลิดเด้อครับ นี่ สลิดกระจามปิดปิดอยู่ว่าแต่ถืกไอฝนบ่ได้เด้อนะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็ฉีดวัคซีนเบิดแล้วล่ะเนี่ย ติดแม่เนี่ย <laughs> ติดแม่ก็จังใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะพ่อๆแม่ๆ FC สุขุสุคนเนาะ ที่คอยฮักและห่วงเด็กน้อย อยู่ครบทุกตัวเด้อจ้ะ จังใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ อยู่ดีมีแฮงจ้ะจังใดก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้ะ ก็ช่อง ป.รักแมว channel เนาะจ้ะพี่น้องก็สิพยายามถ่ายมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า